วันนี้พามาชม New Tank 500 Diesel ตัวใหม่ล่าสุดจากทาง Great Wall Motor ตัว Model Year 2025 ที่มาพร้อมกับชุดแต่งสีดำรอบคันด้วยนะครับ รายละเอียดตัวรถจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เครื่องยนต์เป็นอะไร แรงม้าเท่าไหร่ รวมถึงแต่ละรุ่นย่อยมีราคาไหนบ้าง ไปชมกันครับ โดยมาเริ่มต้นที่ราคานะครับสำหรับตัว Tank 500 ตัว Model Year 2025 นะครับ โดยตัวเริ่มต้นนะครับจะเป็นตัว Tank 500 Diesel Pro ขับเคลื่อน 2 ล้อ ราคาจะอยู่ที่ 1,399,000 บาท รุ่นถัดมานะครับเป็นรุ่น Ultra ขับเคลื่อน 2 ล้อ 1,499,000 บาท แต่ถ้าอยากได้ชุดแต่งนะครับสีดำ Black Barrier นะครับเพิ่มอีก 30,000 บาทนะครับราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,529,000 บาท แต่ถ้าคุณอยากได้รุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับก็ต้องมาเป็นตัว Ultra ขับเคลื่อน 4 ล้อ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 1,599,000 บาท และถ้าอยากได้ชุดแต่งสีดำรอบคันอีกนะครับก็เพิ่มอีก 30,000 บาทเป็น 1,629,000 บาทนั่นเอง ซึ่งผมว่านะครับทาง Great Wall Motor นะครับทำราคาออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับรถในพิกัด SUV PPV นะครับราคาอยู่ในเลนจ์ประมาณนี้นะครับถือว่ากำลังดีเลย และจุดเด่นที่สำคัญเลยนะครับสำหรับ Tank 500 รุ่นนี้นะครับก็คือเรื่องของขุมพลังที่มาพร้อมกับขุมพลัง Diesel ซึ่งผมมองว่านะครับการที่มาพร้อมกับขุมพลัง Diesel นะครับทำให้ตัว Tank 500 คันนี้นะครับน่าใช้งานมากยิ่งขึ้นเลยนะครับน่าใช้งานมากกว่าตัวเครื่องยนต์เบนซินรุ่นก่อนอีกนะครับ ซึ่งสเปคของเครื่องยนต์ Diesel ตัวนี้นะครับจะเป็น Diesel 4 สูบขนาด 2.4 ลิตรพ่วงกับตัวเทอร์โบชาร์จกำลังแรงม้านะครับอยู่ที่ประมาณ 184 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ประมาณ 480 นิวตันเมตรทำงานผ่านเกียร์อัตโนมัติ 9 จังหวะ ขับเคลื่อนล้อหลังแล้วก็ขับเคลื่อน 4 ล้อ โดยถ้าเป็นรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับก็จะมี 3 โหมดให้เลือกก็คือมี normal sport eco แต่ถ้าเป็นรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับก็จะมีโหมดการขับขี่แบบ off road เพิ่มเติมขึ้นมาให้ด้วย ซึ่งกำลังแรงม้าประมาณ 180 กว่าแรงม้านะครับกับน้ำหนักตัวประมาณ 2.5 ตันนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับซึ่งขนาดมิติถังนะครับของตัว Tank 500 Diesel นะครับก็เรียกได้ว่าอยู่ระดับต้นๆของกลุ่มนะครับความยาว 4,800 กว่ามิลลิเมตร ความกว้าง 1,900 มิลลิเมตร ความสูง 1,900 มิลลิเมตรเช่นเดียวกัน และระยะฐานล้อนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 2,800 มิลลิเมตร อีกจุดเด่นหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของดีไซน์นะครับแล้วก็ Safety Option นะครับ เรื่องของดีไซน์นะครับ Tank 500 Diesel กับตัว Tank 500 ตัวก่อนนะครับที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับดีไซน์ถือว่าไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับแต่จุดที่ต่างกันหลักๆเลยนะครับก็คือด้านหลังตัวรถนะครับที่จะมีการเอาตัวยางอะไหล่นะครับย้ายออกไปนะครับจะเป็นนะครับฝาหลังโล่งๆแทนนะครับก็ดูสวยไปอีกแบบนะครับ ส่วนออปชันที่ให้นะครับมาหลักๆตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นนะครับ ก็จะมีทั้งตัวไฟหน้านะครับที่เป็นแบบ Full LED มีไฟตัดหมอกนะครับเป็นแบบ Full LED ไฟด้านหลังเป็น LED เช่นเดียวกัน โดยรุ่นเริ่มต้นนะครับจะพร้อมกับตัวล้อลอยนะครับขนาด 18 นิ้ว แล้วก็จะมีการตกแต่งนะครับวัสดุอลูมิเนียมรอบคันนะครับถ้าเกิดไม่ได้เลือกชุดแต่งนะครับ Black Barrier ส่วนออปชันภายในนะครับก็มีเรื่องของนะครับเบาะไฟฟ้านะครับคนขับ 8 ทิศทาง คนนั่งด้านข้างนะครับ 4 ทิศทาง มีหน้าจอตรงกลางนะครับเป็นทัชสกรีน 12.3 นิ้วนะครับรองรับการเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay นะครับมีลำโพง8ตำแหน่งมาให้รอบคัน รวมถึงมีระบบอำนวยความสะดวกมาให้ครบๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Smart Key Wireless Charger Navigation System นะครับ ส่วนระบบความปลอดภัยนะครับในรุ่นเริ่มต้นนะครับก็ถือว่ามีมาให้ค่อนข้างครบนะครับตั้งแต่ระบบความปลอดภัยพื้นฐานนะครับจนไปถึงระบบความปลอดภัยอัจฉริยะนะครับ แต่ถ้าคุณมีงบประมาณขึ้นมาหน่อยนะครับเลือกในรุ่น Ultra นะครับอุปกรณ์ออปชันอื่นๆนะครับก็จะมีมาให้มากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อลอยที่ใหญ่ขึ้นจะเป็น 20 นิ้วดูหล่อขึ้น ประตูฝาท้ายนะครับก็ไม่ต้องกระแทกปิดนะครับเป็นประตูแบบ soft close นะครับปิดไฟฟ้าด้านบนหลังคานะครับก็จะมีการใส่กระจกนะครับ panoramic sunroof ใส่เข้ามาให้ นอกจากนั้นนะครับตัวเบาะภายในนะครับก็เป็นหนัง Nappa มีระบบนวดมาให้มี Welcome Seat มาให้รวมไปถึงนะครับมี Memory Seat มาให้ด้วย นอกจากนั้นนะครับจอตรงกลางนะครับก็มีการเพิ่มขนาดนะครับเป็น 14.6 นิ้ว ใส่ Heads Up Display เข้ามาให้ รวมถึงนะครับตัวลำโพงนะครับก็ให้เพิ่มขึ้นมานะครับเป็น 12 ตำแหน่ง นอกจากนั้นนะครับเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับก็จะมีการเพิ่มเติมระบบความปลอดภัยอัจฉริยะเข้ามาให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับระบบนะครับพวก blind spot ต่างๆนะครับเตือนมุมอับสายตานะครับเตือนเมื่อมีรถอยู่ด้านข้างนะครับรวมถึงนะครับระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะครับก็จะมีใส่เข้ามาให้ในตัวรุ่น Ultra นะครับ แต่ถ้าไปที่ตัวรุ่นท็อปสุดนะครับอย่างตัว Ultra ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ออปชันที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับก็จะเป็นระบบออฟโรดทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ระบบล็อกเฟืองท้ายนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลัง มีระบบนะครับกับรถในที่แคบ มีเรื่องของนะครับระบบระบายอากาศ ventilation seat ใส่เข้ามาให้ทั้งคู่หน้าและก็เบาะนั่งแถวที่ 2 นะครับ และนี่นะครับก็จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับของตัว Tank 500 Diesel ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ model year 2025 ที่มาพร้อมกับราคาเริ่มต้นประมาณ 1.39 ล้าน และไปจบที่รุ่นท็อปนะครับประมาณ 1.6 ล้านบาทนะครับ ซึ่งราคาทำออกมาได้ค่อนข้างดี ดีไซน์ตัวรถนะครับแล้วแต่คนชอบเลยนะครับ ซึ่งใครนะครับไม่ได้เป็นสายลุยนะครับต้องขับ 4 นะครับรุ่นเริ่มต้นนะครับทั้งตัว Pro และตัว Ultra นะครับผมว่าเพียงพอแล้วนะครับ ส่วนเพื่อนๆนะครับมีความเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับกับตัว Tank 500 Diesel คันนี้นะครับฝาก comment ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ และถ้าชอบข้อมูลนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ